ไปเป็นเกมชักกะเย่อในสควิดเกมนะครับ รอบที่หนึ่งเริ่มครับ
ตายคู่เลย
เออ
ตายตาย
อ่า
ตายตายแล้วมาแค่หลอยเล่นเล่น
อ่าขยับมาใกล้กันครับ ขยับมาใกล้กันครับ เกือบถึงน้องพิงค์เลยครับ ขยับมาใกล้กัน อ่า รอบที่สองครับ อ่า เกมชักกะเย่อ เริ่มครับ อ่ารอบที่สามสลับข้างครับ รอบที่สามเปลี่ยนข้างกันครับ อ่าอ่าดึงเชือกครับ ดึงเชือกสลับข้างกันครับ อ่ามาใกล้ๆกันก่อน มาชิดกันก่อนครับ มาชิดกันก่อน แน่มีน้ำใจนักกีฬานะครับ ไปเดนไปใกล้ๆกันครับ ไปชิดๆกันครับ อ่า รอ